สวัสดีค่ะวันนี้ทางสโมสรโรตารี่อีคลับดอลฟินพัทยา นายกชนัญดากองพลนะคะ วันนี้เราได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดจัดทำโครงการ รวมพลังรักเกาะพระนะคะ ซึ่งกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เราได้จัดมีการปลูกต้นโกงกางนะคะ หนึ่งพัน ต้น และมีการปล่อยเต่าทะเล อีกทั้งได้มีได้ร่วมการเก็บขยะบริเวณพื้นที่รอบเกาะนะคะ การปลูกต้นโกงกางนี้จะช่วยแก้ปัญหาการกัดเซาะพื้นดินจากคลื่นทะเลค่ะ อีกทั้งยังช่วยรักษาสมดุลทางธรรมชาติ ซึ่งต้นโกงกางนี้จะเป็นที่อยู่ของสัตว์ทะเลชนิดต่างๆ และสุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณหน่วยงานทุกท่านทุกภาคทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้ง ทุกทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม สิบพรรษา สิบสอง สิงหาคม
เนื่องเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรมรวมพลังรักเกาะเกาะพระครั้งที่สองณ บัดนี้
ต้องเอาดินใส่ก่อนไหมคะ
เดี๋ยวมีกล้อง
ป้าปีปีกา
ให้ดำเนินการผ่านไปด้วยดีนะครับ
ขอบคุณครับ